สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เมนูอาหารเรานะคะ ก็จะมีเป็นเย็นตาโฟนะคะ นี่เย็นตาโฟนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ มีกล้วยนะคะกล้วยนะคะและขนมปังนะคะหลายๆชนิดนะคะ อันนี้มะม่วงกวนนะคะมะม่วงกวนนะคะ มะม่วงกวนนี่ค่ะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะข้าวเม่านะคะข้าวเม่าคลุกนะคะ ก็มีหลายชนิดนะคะ วันนี้ก็ได้ออกไปตลาดนะคะ ก็ไปซื้อขนมปังมานะคะ ขนมปังนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราก็จะซื้อเก็บเอาไว้นะ เอามากินนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องใส่บาตรนี่ค่ะขนมปังนะคะ ขนมปังเห็นไหมคะ เป็นถุงเลยค่ะ อันนี้เป็นถุงเลยขนมปังนะคะ ก็มีเดี๋ยวอธิบายขนมปังก็มีหลายชนิดนะคะ นี่นะคะ ขนมปังนะคะ ขนมปัง เราก็ซื้อขนมปังมานะคะ หลายอย่างนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้ขนมปังไส้ถั่วดำนะคะไส้ถั่วดำนะคะ นี่ถุงนี้ถุงใหญ่เลยขนมทั้งนั้นเลย เพราะว่าใส่บาตรทุกวันนะคะ เราก็จะเอาไปใส่บาตรนี่เยอะแยะนี่ค่ะ ขนมเป็นลังเป็น ตรงนี้นะคะ ก็มีขนมนะคะ ก็มีหลายชนิดนะคะ นี่กองเลยนะคะ ขนมบอกไม่ถูกอันนี้เป็นเค้กนะคะกล่องเล็กๆนี้นะคะ นี่ก็เป็นขนมนะคะ มีทั้งนั้นเลยจ้านะคะ มีกล้วยมีอะไรด้วยนะคะ วันนี้เราก็เอามาเยอะมาซื้อเยอะนะคะไม่ใช่นี่ค่ะขนมปังนะคะ อันนี้ขนมปังนะคะ วันนี้เราก็ขนมปังหลายชนิดเลยนะคะ ค่ะ เราไปตลาดมานะคะ เพื่อเอามาใส่บาตรนะคะ ขนมนะคะ อันนี้ก็เป็น มันนะคะ มันนะคะ เป็นมันนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะถุงนึงเลยนะคะในถุงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราซื้อมาถุงใหญ่ๆทีนี้นะคะ อันนี้เราก็เย็นตาโฟเรานะคะ อันนี้ขนมนะคะ กล้วยนะคะ มีหลายๆชนิดนะคะ หลายผลไม้นี่เดียวค่ะนี่วันนี้เราก็กินนะคะ เราก็ซื้อเอาไว้นะคะ ในครัวเรือนเอาไว้รับประทานนะคะ ไว้ใส่บาตรด้วยนะคะ อันนี้มะม่วงกวนนะคะมะม่วงกวนนะคะ มีเยอะค่ะ มีเยอะมากๆเลยเอาเละแล้วค่ะ ขนมเค้กเรา นี่นะคะ ขนม เค้กนะคะ อันนี้ก็มาทานกันได้เลยนะคะ ค่ะเย็นตาโฟจ้านะคะ เย็นตาโฟเรานะคะ เยอะมากวันนี้ขนมนะคะ เดี๋ยวใส่พระวันละ4 องค์นะคะ ใส่บาตรนะคะ ก็เลยต้องซื้อขนมเอาไว้นะคะ เราก็มากินเย็นตาโฟกันนะคะรสแซ่บๆเลยนะคะอันนี้ใส่น้ำตาลหน่อยนะ ใส่น้ำตาลนะคะ นี่ขนม ข้าวเม่าก็มีนะคะข้าวเม่าเรา ข้าวเม่าแบบนี้นะคะยังไม่ได้ใส่จานนะคะ เราก็กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเราเนี่ยแหละค่ะ ก็มาใส่น้ำปลาหน่อยจ้านะคะใส่น้ำปลานะคะ มากินกันได้เลยนะคะขนมมีหลายชนิดนะวันนี้จะเลือกกินชนิดไหนก็ได้นะคะเราออกไปตลาดมานะคะตลาดทุกเช้านะคะไม่ทุกเช้านะคะวันเว้นวันนะคะก็ต้องออกนะคะ เพราะเราก็ต้องไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวทุกวันนะคะ แล้วก็ออกให้เพื่อนชมนะคะได้รับชิมทางออนไลน์ทุกวันนะคะค่ะเดี๋ยวเอาพริกป่นก่อนนะคะพริกป่นก่อนค่ะใส่แบบแซ่บๆไปเลยจ้า ใส่แบบแซ่บๆนี่ใส่พริกขนาดนี้เลยครับนะคะ นี่นะคะก็อร่อยนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะคะไม่ใช่หมูค่ะ นี่ค่ะไม่ใช่หมูนะ เตี๋ยวปลา รสแซ่บๆค่ะขนมก็มีหลายชนิดนะคะ นี่อร่อยนะคะกินเลยเย็นตาโฟ อร่อยค่ะกำลังกินเลยค่ะ วันนี้ก็ ไปตลาดไม่เคยเข้าห้างนะคะ วันนี้ไปเข้าไปในห้างนะคะ บางอย่างในห้างก็ไม่ค่อยมีไม่มีนะคะแต่ว่าตลาดเนี่ยของมีเยอะนะคะตลาดสดนะคะ ตลาดสดมีเยอะของ มีกล้วยไข่นะกำลังน่ากินเลยค่ะ กล้วยไข่ อร่อยค่ะมาเลยค่ะ เช้านี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวก่อน ตอนนี้คนก็ปิดปากปิดจมูกกันหมดแล้วนะคะ ปิดปากปิดจมูกนะคะกันเยอะเลยจ้ะ ทั่วไปเลยขึ้นรถไหนก็หันไปนะคะป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด แมงกะพรุน อร่อยชวนพาเลยนะคะ ข้าวเม่านี่ก็อร่อยนะคะข้าวเม่าอ่ะ คนไทยยังไงก็ข้าวผักปลาของประเทศไทยก็มีเยอะนะคะไม่มีก็ไปหา มีข้าวมีปลาปลูกผักนะปลูกพืชนะส้มก็ปลูกพืชไว้ข้างบนบ้านนะคะ ปลูกพืชไว้บนบ้านนะคะ เพื่อเราป้องกันนะไม่มีอะไรแล้วก็กินผักของเราเนี่ย ก็ประทังชีวิตไปได้แล้ววันวันหนึ่งนะคะ กินไม่เลี่ยนนี่คือลูกชิ้นปลานะคะเจ้านี้ทำอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากพริกแดงๆ ข้าวเม่าต้องโรยน้ำตาล โรยน้ำตาลไปเลยจ้ะนี่โรยแบบนี้นะคะ กินข้าวเม่าเราก็โรยน้ำตาลไป นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ อร่อยค่ะ วันนี้ของกินเพียบไปตลาดมาก็มีของกินเยอะ ขอให้ ชวนกินขอให้อิ่มท้องก็สบายใจแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะกะปินะคะคลุกกับข้าวเป็นกะปิป่านะคะหั่นหัวซอยพริกขี้หนูซอยหัวหอมนะคะ แล้วก็ปิหอมนะคะปิกุ้งหอมๆนะคะยำทำเป็นกะปิป่าไปนะคะโอ้โหกินแล้วสุดยอดนะขอให้มีเอาไว้ในบ้านแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกขนมลังเนี่ยแบบนี้นะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยอันนี้นะคะราคา5 บาทนะคะ อันนี้ก็ราคา5 บาทนะคะขนมปังนะคะราคาชิ้นละ5 บาทหมดเลยนะคะ เขาจะมีของใหม่สดนะคะตลอดเลยค่ะ มีของมานะคะก็ทำใช้ได้ทำอร่อยนะคะราคาไม่แพงสินค้าไม่แพงนะคะก็5 บาทหมดนะคะ นี่ก็5 บาทนะคะ นี่5 บาท ค่ะ ไปตลาดนะคะซื้อต้นหอมมา ต้นหอมผักชีนี่ค่ะ อันนี้นะคะกำละ10 บาท กำละ10 บาท พริกหนูไม่ไก่นี่แหละค่ะ10 บาท ใบต้องโอนะคะ กำนี้ก็10 บาทเท่ากับ30 บาท เพราะว่าน้าต้ม ต้องทำกับข้าวทุกวันนะคะใส่บาตรด้วยนะคะ ทานด้วยนะคะก็เลยมีคลิปได้ทุกวันเพราะเราก็ทำทุกอย่างนะคะ กินกันเลยค่ะ นี่มะม่วงกวนนี่ก็10 บาท ไปซื้อมาที่ตลาด จริงๆเงินน่ะแต่ก่อนนะคะ เงิน500นะคะซื้อของได้ตั้งเยอะมากปัจจุบันนะ ของแบบว่าราคาสูงไม่เหมือนกับสมัยก่อนเนาะ เราก็ซื้อมาเพราะเราต้องทำกับข้าวทุกวันนะคะ ก็ซื้อมานะคะใส่พระวันละ4 องค์นะคะก็เลยซื้อขนมอะ ซื้อน้ำบางทีก็เอาน้ำนะคะ ซื้อน้ำนี่นะคะเอาน้ำเป็นขวดเล็กๆแบบนี้ ซื้อทีละ2 โหล2 โหลนะคะ นี่นะคะ ว่าเราจะไว้ใส่บาตรนะคะใส่บาตรทุกวันแล้วก็เนี่ยมันสบายใจวันไหนไม่ได้ใส่บาตรนะคะมันจะอึดอัดนะคะเพราะว่ามีคนรอบข้างนะคะถ้าอยู่รอบข้างแบบไม่รู้นะคะเขาจะมารอรับน่ะนะคะมารอรับคล้ายๆความรู้สึกค่ะเซนส์ของเราเองนะคะ นี่นะคะตอนนั้นส้มก็ จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลานะคะมันจะยาวไปนะเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันมากินกล้วยก่อนไปก็กินกล้วยหวานๆก่อนนะคะนี่กล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่นะ นี่นะคะเห็นไหมคะกล้วยไข่เรานะคะ เนี่ยหวานมันนะคะเขาเรียกว่าหวานหอมนะคะอร่อยฉันคือเธอเลยนะคะ อร่อยมาก ค่ะ นี่นะคะอร่อยนะคะกล้วยไข่นี่นะคะ หวีนี้นะคะ30 บาทค่ะหวีนี้30 บาท น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้คลิปต่อไปนะคะจะเอาสิ่งดีๆนะคะมานำเสนอนะคะเอาลืมบอกอีกอย่างนึงนะคะเอาถุงนี้ก็จะให้เพื่อนๆเลยนะคะนี่ขนมปังหมดเลยนะคะแต่ละชิ้นนะคะขนมปังหมด ทั้งหมดนี้นะคะขนมปังก็100 กว่าบาทเองนะคะ100 กว่าบาทเองนะคะ ค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะมีความสุขในครัวเรือนนะคะบุญรักษานะคะพระคุ้มครองนะคะสาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้าส้มนะคะไปแล้วค่ะ